เฮาได้มาฮอดนะครับผมชนเผ่าเอ่อลาวเทิงอีกหนึ่งหมู่บ้าน อันนี้เป็นหมู่บ้านอย่างอีล่ะหมู่บ้านอย่างหมู่บ้านอย่างนี่นะฮะหินเหล็กไฟ
หินเหล็ก
ภูหินเหล็กไฟ
หิน
โอ้
หินเหล็กไฟ
ภูหินเหล็กไฟมาเด้อเออผู้สาวก็กินได้อันแม่ลูกอ่อนก็กินได้ขนม
มา เออ
หรือว่าบ่ได้แจกแต่เล็กน้อยเด้อนี่นะอืมมาทำบุญครับผมเอ่อหมู่บ้านหินเหล็กไฟ อันนั้นเป็นมันเป็นอันของจีนบ่โอ้คนจีนมาสัมปทานเอาเอาแห่บ่โอ้ครับผมพี่น้องอ้าวแจกเลยนะครับป๋า
อ่ะ
เออ
แจกแจก
เออได้รับแรงบุญแรงเชียร์นะครับผมจากป๋ารวยนะครับผมเอฟ
เอา
ซี จากจังหวัดตราดมาทำบุญนะครับผมเอ่อทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับผมเกิดชาติหน้ามาก็ขอให้ร่ำให้รวยนะป๋านะ
เอาเอา
เออครับผมอ้าวแจกเลยป๋า
โอเค เอา
อืม
เอา